5 เหตุผลที่ทำให้กวนอูเป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์ 1. ความซื่อสัตย์ต่อเล่าปี่ ในช่วงที่กวนอูถูกจับโดยโจโฉ แม้โจโฉจะมอบยศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สิน หรือแม้แต่ม้าเซ็กเทา กวนอูก็ไม่เปลี่ยนใจ เมื่อรู้ว่าเล่าปี่ยังมีชีวิตอยู่ เขาก็หาทางกลับไปหาโดยไม่ลังเล 2. การรักษาสัจจะและคุณธรรม กวนอูมีโอกาสสังหารโจโฉได้ในศึกที่ฮัวหยง ในระหว่างศึกเซ็กเพ็ก แต่เขาเลือกปล่อยโจโฉไป เพราะครั้งหนึ่งโจโฉเคยช่วยเหลือเขา นี่แสดงให้เห็นว่าเขายึดมั่นในคำสาบานของตนเอง ไม่ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคแค่ไหน 3. ความกล้าหาญและความเป็นธรรม กวนอูเป็นนักรบที่ไม่เพียงแต่เก่งกล้าในสนามรบ แต่ยังมีจริยธรรมสูง เขาไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ต่ออำนาจ และมักตัดสินใจบนพื้นฐานของความถูกต้องเสมอ 4. การเสียสละและความ